วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารนิติเวชโรงพยาบาลร้อยเอ็ด คุณพันนีแสงอิน รองหัวหน้าพยาบาล ฝ่ายทรัพยากรบุคคลและคณะ มอบพวงหลีด และแสดงความขอบคุณ นายยันสัมสาลี และครอบครัว ผู้บริจาคอวัยวะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตาย เส้นเลือดในสมองแตก ญาติได้แจ้งความประสงค์ บริจาคดวงตาสองข้าง ให้กับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย นำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยผู้พิการทางสายตาต่อไป วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสาเกตชั้น เจ็ด อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมกันรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้แก่ เครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ใหญ่ สิบห้า เครื่อง เครื่องช่วยหายใจสำหรับทารกแรกเกิด สอง เครื่อง เครื่องให้ความอบอุ่นทารก หนึ่ง เครื่อง และตู้อบสำหรับทารกแรกเกิด หนึ่ง เครื่อง จากมูลนิธิศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย มอบโดยคุณจอห์นฟาร์เมอร์ และคุณเดบบี้ฟาร์เมอร์ และคณะเพื่อสนับสนุนการดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดต่อไป วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ อาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายเอกชัยเพียรศรีวัชรา ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ เจ็ด เป็นประธานนำผู้บริหารเขตสุขภาพที่ เจ็ด เปิดหน่วยรังสีร่วมรักษาส่วนลำตัว เครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระนาบเดี่ยวชนิดทำงานร่วมกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวของภาคอีสาน เพื่อเพิ่มศักยภาพและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจบำบัดรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอคิวนาน เพิ่มโอกาสให้กับผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงที ด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ได้รับการดูแลที่ถูกต้องแม่นยำ ลดการแพร่กระจายของโรคมะเร็ง อันจะส่งผลให้ลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายวินิตโสภาพล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารพร้อมด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ และสมาชิกพอสว โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดร้อยเอ็ด และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านนาโพ บ้านนาโพ หมู่ที่ สาม ตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ณ ชั้นหนึ่ง ห้องประชุมโรงแรมเดอะไรท์ร้อยเอ็ด นายแพทย์ชันชัยจำวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วย คุณบุษบาวงศ์พิมล รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลและคณะ รับมอบเงินบริจาค จากคุณไพศิษฐ์ คุณนารีรัตน์ สารโภค จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดต่อไป วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องผู้อำนวยการชั้น หก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจำวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคุณบุษบาวงศ์พิมล รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลและคณะรับมอบเงินบริจาคจากคุณวิภาอิทธรัตน์จำนวน สองแสน บาท เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด มอบหมายให้นางเพ็ญศรีบำรุงศักดิ์หัวหน้ากลุ่มงานบัญชีนำคณะบุคลากรโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมพิธีถวายราชสักการะวางพันพุ่มดอกไม้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณอาคารหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลา เวลา สิบห้านาฬิกาชั้น สิบ อาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจำวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมปฐมพยาบาลและช่วยปฏิบัติการการแพทย์ขั้นพื้นฐานรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โดยแพทย์หญิงวชิราพรสตารัตน์ แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน กล่าวว่าระบบการแพทย์ฉุกเฉินเป็นระบบที่สำคัญในการเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินที่มีภาวะวิกฤตต้องได้รับการรักษาเร่งด่วนและนำส่งผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลด้วยความปลอดภัยมีความสำคัญต่อผู้ป่วยเป็นอย่างยิ่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาที่รวดเร็วทันท่วงทีและถูกต้อง